ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ เขาเรียกว่า map อะไรนะเกมอะไรนะ เกม
ตาตา
Brawl Stars นะคะทุกคน ไปเลย นายไม่ได้เล่นโหมดนี้นานคิดถึงเปล่า
โหมดไหน
โหมดปล้นสะดมอ่ะ อุ้ย
ไม่ใช่โหมดไม่เราเปลี่ยนโหมดว่าเกมนี้นายไม่เห็นหรอ
เออ รู้
เฮ้ยระวัง
แฟงคอนยักษ์ โอ้โห ไอ้แฟงอ่ะ ulti ไม่ทันเลย
ไม่ชอบไม่ฟังก่อนนะโอ้โหไอ้ก้าอะไรเนี่ย
มาให้เอ็ดการ์กระโดดใส่นายเลยมาดิ
ไม่ไอ้ก้าจะตายอยู่แล้ว เชื่อยาก
มาเร็วเย็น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 
ไอ้ก้าหนีเฉยเลยทั้งที่ตัวเองตีแรงด้วยนะ
เราจะฆ่า โอ้โห
ไอ้ก้าก็โดนหนีหนี
ตาย ตาย มาดิ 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 มาดิ
เราฆ่าเอ็ดก้าได้
มาสิ มาสิ
นายภูมิใจกับเราไหมเราฆ่าเอ็ดก้าได้
ดีใจมาก โอ้โหย
ต้องแก้แค้นแล้วถึงเวลาเราต้องแก้แค้นกับตัวเอ็กซ์ตัวนั้นแล้ว
3 2 1เดี๋ยวเราพุ่งใส่มันนะ มาดิ มาดิ มาดิ
มันช่วยแล้ว
พิษเหรอ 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 พิษเหรอ
ไม่นะในตายเหรอเราแก้แค้นให้นาย
พิษเหรอ พิษเหรอ
เล่นอีกครั้งไหม นายจะเล่นตัวอะไร
เออนายเล่นตัว นายเล่นตัวลุงได้เปล่า นายเล่นตัวลุงได้ปะ
ไม่บอกก่อนถ้าสมมติ ตัวนี้คล้าย TikTok ใช่ไหมตัวเนี้ยตัวที่นายเล่นอ่ะ
ไม่ มันไม่คล้าย TikTok ตัวที่เราเล่นมันคล้าย มันคล้ายลุงเกลนะ
มาแล้ว หมายถึง skill ธรรมดานะ
skill ธรรมดาเหรอ มันจะคล้ายโบมากกว่า มา เปิดมาเลย วิเขามาตรงนี้นะ ระวังนะ
ระวังนายด้วยแหละ วิฝั่งนู้นฝั่งนี้มีหลายตัวเลยมีหลายตัวเลยฝั่งนี้มีหลายตัวเลย
มาดิ นายเออ
ฝั่งนี้มีหลายตัวเลยตรงนี้ เนี่ย ช่วยด้วยตรงนี้เต็มเลย
ตรงนี้ก็เต็มตรงเราอ่ะ เฮ้ยบาลี บาลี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  บาลี มาดิมาดิ
นายหนีก่อนโอ้เรากำลังจะบอกให้นายหนีก่อนเราจะได้เกิดเราจะได้ช่วยนาย เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ถือว่าดีแล้วอ่ะอันเนี้ย ถือว่าดีอยู่นะอันเนี้ย
แต่เราถนัด นี่แต่เราถนัดนิต้ามากกว่าลูเกลอ่ะ
วันนี้มาสัก20 นาทีนะครับ เกิดตรงนี้อีกแล้วไม่ต้อง มาดิ
เดี๋ยวช่วย
มายา
โอ้ แตกกันหมดนี่เลยนายก็แตกแล้วหนึ่ง อะไรอ่ะ
ว้ายระวัง เฮ้ย
เฉยเฮ้ยเรารอดเรารอดเรารอด
เสียว
ไปเรารอดเฉยเลย
มาดิมาดิ
ลาอูลาลาอูลาลา ช่วยด้วย
นายไม่มีกล่องเลยเหรอแถวนี้
ไม่อยู่จนกว่าเราจะฆ่าได้
มาดิสายจุกอะออโต้สายจุกอะ มาดิมาดิ เราอยู่แล้ว มาดิ
หนีก่อน
เรากด
นายสู้
เรากด
แต่นายสู้ได้เนาะ
ไม่เรากดเดินไม่ได้อะ
แน่ตอนเลย จะเล่นนิต้า
ได้เลย ได้เลยพวกกันนายเราต้องใช้ตัวละครที่โจมตีเหมือนกัน ไม่ skill อะ skill นิต้ากับเจสซี่มันเหมือนกันมากเลยอะ แล้วก็ยังห้าวนะครับยังห้าวนะครับยังห้าวนะ
ไม่เป็นมีนิต้า แล้วก็เจสซี่อ่ะก็ อังตีอ่ะเหมือนกันมากอ่ะ
จริง
เจสซี่แค่ปล่อยขึ้นกระแสของ
อย่าพึ่ง
ที่ปล่อยบาซูก้า ส่วนนิต้าปล่อยหมี
เราโกรธนายเพราะตรงนี้แหละเราก็บอกว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งนายมาเก็บทำไม
ตามมานี่
เราจะโดนหมอกฆ่าตาย
ระวังระวัง ตัวสตรอเบอรี่คือใครอ่ะ เราไม่ชอบตัวสตรอเบอรี่อ่ะ
โอ้ย
แบะ อ่ะเอาใหม่นายเล่นเจสซี่แล้วกัน
เราบอก
ไม่สิเรา ไม่สินายให้นายเป็นเจ็กกี้สิ
ว่าให้อย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บนายก็เก็บจังเลยนะฮะ
เก็บอะไร
ก็เก็บ energy อะเพื่ออะไรแล้วเราก็ตาย อุ้ยเจอแล้วเย้ต้องส่งสติกเกอร์ไปซะหน่อย
เต่าเงยพร้อมช้อนพร้อมเจิดหรือยัง
นี่โอ้โห โอ้ยผู้กันเก็บ
ฉันเสี่ยงชีวิตเพื่อเก็บให้
เฮ้ย เจสซี่
ฉันเสี่ยงชีวิตเพื่อเก็บให้นะ
แน่จริงก็ยิงให้ได้ดิแต่ไม่ตายอ่ะคิดดูดิแต่ไม่ตายแต่ไม่ตายแต่ไม่ตาย มันอยู่อุ้ยเขาอยู่นี่ดูดแล้วดูดแป๊บดูด ปิวอุ้ยเฮ้ย นายเห็นปะ
นายจะว่า เนี่ยเราขอฆ่าได้ไหมอ่ะเอ้าตอนนี้
นายยิง
มันยิงไม่โดนอ่ะมันหนีตลอดเลยเราจัดการเองกำจัดโอ้โหเพื่อนเกิด
เราดูดให้อยู่ดูนาย
ขอนะ ขอตัวนี้ตัวหนึ่งขอตัวนี้ตัวหนึ่ง
บาย
ฉันละเฮ้ย นายเกือบตายแล้วเหรอ
ไม่เมื่อกี้เราถ้าสมมตินายฆ่าไม่ได้เราก็แย่งนายฆ่าเนี่ย
เฮ้ยเราได้ โทเค็น28อัน
อุ้ยเราได้กล่องแล้ว
ยินดีด้วย
แต่กล่อง เกลือ
ไม่ เราอยากได้ตัวละครอื่นมั่งอ่ะ
ร่างคนเก่าๆอ่ะเขาจะเคร่งไงคนเก่าๆคนเก่าคนแก่เนี่ยเคร่งมาก
ขอเล่นดาลีนได้ไหมอ่ะ
เหล้าเบียร์นี่ไม่ได้เลยนะ
อ่าเออได้เลย เดี๋ยวเราเล่นไดนาไมต์ให้
มันกินกันหมดอ่ะ
โอเค แต่ว่าเรากากดาลีนมาก
นี่นะ แต่ที่เก่าแก่น่าจะเป็นน่ะเลยบอกว่า
มาดิ คนกากเหมือนกันน่ะ มาดิ
หลีกเลี่ยงการกินเหล้าเลยทั้งนั้นเลยนะ
จำได้ปะลุงระเบิดกับ
อย่า
เกตอะจำได้ปะลุงเกตอะ
เขาไม่ชอบ
เออ เออ ลุงเกลใช่ไหมแบบ เราระเบิดเก่งมากเลยใช่ไหม
ป้าไม่นะ
อืม
อือหืออือหืออือหือเอ้า
หัวหน้าช่างชื่อเลยนะที่เรียก กันนะ เออเออนะ
ปังปังปัง
บอกเราไปพวกเราเตรียมของไป
ไปกันเลย หุ่นยนต์ดาลีน ถ้า
เราเดินอย่างเร็ว
มองทำไม ไม่อยากไม่รู้ไม่ใช่
แต่ทำไมเราเดินเร็วจังอะ
ก็ตัวนายเดินเร็วอยู่แล้วอะ
หรอ
มาดิ นายฆ่าเจสซี่ เจสซี่ มาดิ
ไงเป็นไง
มา ถ้าบูไอบูเอ้ย
ระวังโล ซ่ามาโลซ่ามา
โรซ่า อย่าพึ่ง อย่าพึ่งฆ่าฉัน ฉันหิว
นี่แน่
มาดิ มาดิ คิดว่าจะเจ๋งเหรอ คิดว่าจะเจ๋งเหรอ
เออช่วยด้วยเราเจอไดนาไมต์
ปิว ปิว
ช่วยเราหน่อยเราเจอไดนาไมต์
ได้เลย ลุง vs ลุงปะล่ะ
ดาลีน vs ลุงไหม
มาดิอ่ะ
ไม่ลุงเข้ามาทางตัน
ทีเดียวก็ตายแล้วว่ามันง่ายไปอ่ะ มาอีกรอบนึงมา ถ้า 20 นาทีผมจะปิดคลิปนะทุกคนนะ
แล้วจะอัดอีกไหมอ่ะ
อะไรนะ
แล้วจะอัดอีกไหมอ่ะ
ไม่อาจแล้วแบตจะหมด
แบตเหลือเท่าไหร่อ่ะ
แบตตอนนี้เหรอ 23
แล้ววันนี้ชาร์จได้ไหม
วันนี้ชาร์จได้ อุ้ยผู้พันรับ ผู้พันรับ ผู้พันรับ
ทำไมตอไม้เต็มไปหมดเลย
โอ้โหโคมาติกเหรอโคมาติกเหรอทำเป็นเจ๋งเหรอแรงเหมือนกันนะเนี่ย ผู้กัน เกือบแล้วไงล่ะ เกือบตายแล้วไงล่ะ มอติสอย่า อย่า อย่า ไอโม ไอมอติส
อย่า
เฮ้ย เฮ้ย นี่มันยูทูบเบอร์ที่เราดูนี่ FC พี่ FC
ทำไร FC ได้ลงคอเนาะ
FC ไว้
ว้าย
ดูก็ดู
หนีมาเจอแล้ว TikTok หนีมาเจอ โมโค
โปโค
นั่นแหละ
อื้อหือ
ไม่ช่วย
อะไรเนี่ย
ไม่เล่น Free Fire เลยเนาะ ไม่ช่วยด้วย
TikTok เป็นล้าน ย่อพี่ถ้าพี่ผมขอโทษที่ผมต้องทำร้ายพี่หรือพี่ทำร้ายผม
ไปไหน เราแก้แค้นก่อนแก้แค้นก่อน
ไม่
มันตายแน่นอน1%โอเคตายนะ ตายละ
<laughs> ตายจริงด้วยตายจริงด้วย ตายจริงด้วยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผมก็แค่เป็นเด็กธรรมดานะ
เป็นโล่ให้เราเป็นโล่ให้
ผมก็แค่เป็นเด็กธรรมดาผมก็แค่เป็นเด็กธรรมดา
มาแล้วโล่มาช่วยแล้ว
ที่วิ่งเล่นวิ่งเล่นนะ มาดิ
แบบ
อุ้ยเราฆ่าได้ฆ่าได้ฆ่าได้เออ
ตกข้างมาได้เฉยเลย
เออดูสิ หน้าลุงอย่างตลกเลยอะ
ขอเปลี่ยนตัวนะนายเปลี่ยนนายแค่ตัวนั้นละเราจะใช้ตัวนี้
ตัวอะไร ได้ ลุงใช่ไหมอุ้ยนายออกก่อนได้ไหมอะ
ได้เลย
เราขอเปลี่ยน skin เป็น skin ธรรมดา
เนี่ยเหรอ skin ธรรมดา
ใช่
ทำไมมันไม่ใช่เหมือน skin ธรรมดาเนี่ย
เอออันเนี้ยคือ skin เออเขาแบบไม่ใส่ skin แต่ถ้าใส่ skin
อ๋อ
13 นาทีแล้วอ่ะทุกคนอยู่ได้อีกกี่นาทีเนี่ย26 นาทีได้ยาวๆนะ ระวังนะระวังนะลุงระวังนะลุง ระวังนะลุงนะลุงนะ
ลุงไม่ไหว
ลุง
ลุงอย่าไปสู้อย่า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 โอ้ยเจอเอปิโมสองตัว
อุ้ยระเบิด
หนีวะ หนีก่อน
อย่าพึ่งนะพึ่งนะ
หนีเอปิโมมาเจอโบหนีเอปิโมมาเจอโบเฉยเลย
อ๋อลุงระเบิดไม่ทันแล้วลุงก็ตายเลยอ่ะ
อยากได้ลุงมาเล่นมั่ง
นายต้องถึง 2,000
เขาไม่กลัวไม่นายไม่กลัวระเบิดหน่อยเหรอตรงที่กดตอนที่นายถือระเบิดอะตอนที่นายกดคำว่าเล่นอีกครั้งอะนายไม่กลัวระเบิดตายเหรอ
ไม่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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งไอโบอย่าพึ่งไอโบไอโบ กลัวตายเหรอ
โบอะ
กลัวตายเหรอ กลัวตายเหรือ Help me เหรอ Help me please
ขอถาม นายสินายชอบพี่แป้งไหม
อี
นาย เป็น FC พี่แป้งนะ
ชอบดูมากโดยเฉพาะ Among Us
เราอยากให้พี่แป้งไลฟ์สด Among Us บ้าง
เออช่วงนี้พี่เขาไม่เล่นเลยอะ
อยากให้พี่แป้งเล่น ถ้าสมมติเจออะไรไลฟ์สดนะ <laughs> ดีเลย วันนี้พี่แป้งไลฟ์สดปะ
ไม่เห็นพี่เขาไลฟ์เลย
แป้งเขาไลฟ์สดแค่วันศุกร์พฤหัส
ใจร้ายผู้กันยิง
ไง แจ็คกี้มาแจ็คกี้มาแจ็คกี้มาหรอแจ็คกี้มาหรอ
นายรอให้เราตื่นเก็บเกาะ อย่าเพิ่งเก็บ
โอ้โหค่าเพนดี นี่แน่
นายรอเราตื่นก่อนแป๊บนึง
เรายืนรอเป็นชาติเลยเนี่ย
6 5 4 3 2 1อย่าเพิ่งเก็บนะถ้าบอกว่าให้เก็บเก็บเลยเก็บ เขาอยู่ไหนอะ
ไม่รู้อาจจะ
อุ้ย
อยู่ในโดมก็ได้นี่ไงเจอแล้วเพนนีโอ้โหเพนนีกับครู
อือหือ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 หือ
จัดการได้ง่ายเลย อย่างง่าย easy มากเลย
หือ มี หือมีอะไรหรือมีอะไรหรือ
นายไม่กลัวระเบิดใช่ไหม
ใช่ไม่กลัว <laughs>
เราเปลี่ยนตัวได้ไหมช่วงนี้อยากเล่นตัวนี้เป็นพิเศษ
เราไม่กลัวระเบิดด้วย
เล่นตัวอะไรก็เฮ้ยเอาไหนเอาตัวระเบิดมาดิระเบิดคู่อ่ะ
อะไรอ่ะ
ระเบิดสองตัวไง
ระเบิดอะไร
ยังไงมันก็ใช้ตัวระเบิดเราก็ใช้ตัวระเบิดเนี่ย
มันใช้ไม่ได้ ไม่อนุญาตให้ใช้ brawler ซ้ำกัน
ไม่ใช่ไงเราหมายถึงแล้ว จริงเหรอ จริงเหรอโต
จริง
เอาจริงใช่ไหมที่เล่นโทเนี่ย
จริง
จริงจังมากเลยเหรอ
ใช่ นายเห็นเราเล่นเปล่าชนะทุกตา
งั้นเราขอยืมเถอะนะพอดีจะกินขนม จะตายแล้วหนึ่ง
แป๊บหนึ่ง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 จะตายแล้วอ่ะตายตายจะตายแล้วอ่ะจะตายนายเก็บให้หน่อยได้ไหมนายอันติฆ่าเลยเหรอเนี่ยนายอันติฆ่าเลยเหรอเนี่ย
เอาตัวของนึงก่อนไหมตอนที่จะมาพูดแบบเนี้ย
โว้ย <laughs> อย่ามาฆ่าฉัน
ไอ้นี่คือกับดักของเรา
อื
โอ๊ย
อ
เขา แม่
เย่ เราต้องเก็บเพราะว่าเราต้องนี่ไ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 งนะ
นายก็ตายอยู่ดี
อย่าง
เฮ้ยเขาวางแผนกันดีจังอะโรซ่า
แบบเล่นอย่างเท่สุดท้ายแพ้หมดเลย
เนี่ยได้เดนไมต์มาเล่นมา
มันต้องถึง 2,000 กว่านายจะได้เยอะ ผู้กัน โอ้โหย
ว่าแต่ตัวต่อไปที่เราได้เนี่ยคือมันเป็นไดนาไมต์ใช่ไหม
ใช่ เราจะห้าวเก็บ ห้าวจริงด้วยห้าวมากเลย
เราเก็บให้แล้วเราเก็บทีเดียว2 อันเลยนะ
มาดิ
เจอตัวหุ่นยนต์ช่วยด้วย
มาดิ เราก็เจอ
ไปเราด้วยแบะ
เราเจอแฝดนาย
แล้วมันเป็นแฝดเราไหมอันนั้นคือฝาแฝดตัวร้ายของเรา
ยาย เลยสัก แค่เธอบอกนายยิงมัน
หายไปแล้วอ่ะ
อาจจะเลย20 นาทีไปหน่อยนะครับทุกคนนะ
แหม่
อย่างแรงเลยอ่ะไม่อย่าพึ่ง มาดิ มาดิมาดิ
ทำไมนายถึงตายอ่ะ
แต่ที่มันจะตายอยู่แล้วอ่ะครั้งนี้นะครับ ก็ หมดเวลาสำหรับผมแล้วอะ
บ๊ายบาย
ไม่เป็นไร ขออีกนิดนึงแล้วกันโบใกล้10แล้ว
ขอถามหน่อยสิถ้าสมมตินายชาร์จแบตเสร็จอ่ะมันกี่โมงอ่ะถ้าสมมตินายชาร์จแบตเสร็จอ่ะ
ประมาณเหรอแป๊บเดียวอ่ะ
สักกี่ชั่วโมงอ่ะ
สักชั่วโมงหนึ่งเต็ม
จริงเหรอนายดูกล่องติดพิษได้ด้วย <laughs> กล่องติดพิษได้ด้วย
มาดิมาดิ
นายทำฝาแฝดเราทำไม
ก็เราอยากทำอ่ะก็มันเป็นศัตรูอ่ะ
เขาคือคนดีเขาหนีมาเป็นตายนะ
มาดิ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 
จริงๆเราไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะเราแค่ยืนเฉยๆก็พอแล้ว
เราอันติไปสิ ไม่เห็นแล้วฉันเห็นเองแล้วฉันเห็นเองแล้ว บูกัน
ไม่เอา
ลุงนะบูกันจุงนายเก็บสินายเก็บนายเก็บนายเก็บ แล้วนายก็ยิงยิงมันอยู่ในพุ่ม
ฉัน อย่ามายุ่งกับฉัน
มันอยู่ในพุ่มมันอยู่ในพุ่มนี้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 โอ้โหอย่างแรง
ทำไมเราเสียงเบาๆด้วย
เออ
ฮะ
แค่เธอบอก
ชนะเฉย
สักคำจะได้ว่าแรง10แล้วโบเรา10สักทีนะโบ ทำแทบตาย กล่องไม่มาด้วย
ทำไมในพลังหนึ่งทำไมเราพลังห้า
ก็เราไม่ได้อัพไอ้นี่เลยไง แค่เธอบอก รักสักคำจะได้มา หรือช่วย ที่พอจะ
ข้างหลังหมวกนายมันเหมือนมีอะไรด้วยอ่ะ
ทำให้รู้ มีก็มีนกไง
น่าขึ้น
ยังอ่อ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 ง
นายลองถือตัวละครนายดูดิ
รู้ หรือเธอพูดมาเลย
มาพร้อมกัน
เมื่อ ยั่ว เอ้ยเราขอใช้พิษได้ปะ
ก็ได้
หรือ
โอ้ยอุตส่าห์จะฝึกเล่นแท้
ต้องเอาตัวปลาเหมือนกันใช่ปะ
ฮะ
มันนายต้องเอานายคิดจะเอาตัวปลาเหมือนกันใช่ปะเนี่ย
ไม่ใช่ตัวปลานี่เราไม่มีตัวปลา
ตัวปลาก็คือนายไงอุ้ยของดีขอเก็บของเลยละกันขอเก็บเลยละกันจะไม่ผมจะห้าวเก็บเอือ
บอกแล้วให้เราเล่นเลย
วิโลล่าด้วยเหรอโลล่าด้วยเหรอ วิวิวิ วิ มาดิ มาดิแน่จริงก็
นี่ขั้นยอด
ฆ่าฉันให้ได้ดิ ดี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 
ตายโย
ครับ
โยจะตายอยู่แล้วมีอย่าเพิ่งตาย โอ้โหตัวหัวก็อ้วนมา
เยอะ
หัวอ้วนจะไปไหนหัวอ้วนกลัวเหรอ
แซนดี้อย่าพึ่งนะนายตายอย่าพึ่งตาย
จะตายแน่นอนแหละเพราะเราไม่ต้องแบกนายหรอกเพราะนายเก่งอยู่แล้ว นี่ไงเก่งมากเก่งมากตบมือให้ปั๊บปั๊บ
สวัสดีครับ